ก็สวัสดีครับ และแล้ววันนี้ก็มาถึงครับ
ร้อนเกินต้าน
ต้องแอบทำครับ ต้องแอบทำครับ พอดีวันนี้เราจะมาทำกาแฟขายข้างในในคุก เราจะมาจำลองทำขาย ก็ไม่มีอะไรครับนี่ <coughs> กาแฟ Coffee-mate หรือครีมเทียม แล้วก็น้ำตาล มี 3 อย่างครับ พอดีผมไปดูช่องเขาทำมาครับ ก็ทำง่ายๆ ก็เอากาแฟมาผสมโน่นโน่นโน่นนั่นนี่ ก็คือเอาใส่ซองแล้วก็เอาไปชงกินได้เลย ดู มีแค่ 3 อย่างนะครับ นี่ ผมไปดูช่องอื่นมาแล้ว นี่จุ๊บ เฮ้ย นะ มองซ้ายมองขวาได้ดี เดี๋ยวผู้คุมเห็น นี่ ช่อง ผมจะ เรื่อยๆ เดี๋ยวจะมาทำดูครับว่าเราจะทำได้ไหม นี่ นี่ครับ ผมไปดูช่องอื่นมาแล้วครับ นี่เขาทำประมาณนี้แหละ นี่ นี่ครับ ตอนแรกก็ตักกาแฟใส่เลย ต่อมาก็น้ำตาลครับ น้ำตาลน่าจะช้อนแค่นี้พอมั้ง ผมว่านะ น้ำตาลใส่ไป นี่ อันนี้ก็จะเป็นกาแฟแล้วก็น้ำตาลครับ ต่อไปครีมเทียมครับ หรือ Coffee-mate ของเรานี่แหละ ต้องแอบทำนะครับ เดี๋ยวผู้คุมเข้ามาเห็นครับ ชึบ นี่ ชึบ นี่ครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยครับนี่ เห็นไหม ทำกาแฟขายข้างในครับ จะออกมาเป็นแบบนี้ เราไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวจะลองไปชงดู ก็จะมีกาแฟ น้ำตาล ครีมเทียม ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นเขาว่าทำขายเวลาว่างข้างในอ่ะ ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า นี่ เขาเรียกว่ากี่บาทนะ อะไร 50 ฟอยล์ 50 กล่องอะไร เรียกเป็นเงินก็ไม่รู้อะ นี่ ฝากติดตามช่องเลยครับ ช่องไม่ได้ทำเลียนแบบ แต่ทำคล้ายๆ โอเค ขอบคุณที่ติดตามครับ นี่